สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง การศึกษาจากคลิปวิดีโอ มันอาจจะไม่เหมือนกับการที่เราได้ ศึกษาเรียนรู้ ตัวต่อตัวกับคุณครูนะคะ แต่ก็ เข้าใจนะคะในช่วงภาวะโควิดแบบนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะมาพบเจอกันได้นะคะ เราก็มาศึกษาเรียนรู้ทางด้านคลิปวิดีโอกัน สัปดาห์นี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ในเรื่องของวรรณยุกต์สนุกกับการผันอักษรค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นั่นคือการ ที่เรากำหนดหมวดหมู่พยัญชนะที่มี 44 ตัวนะคะ แบ่งได้ตามระดับเสียงนะคะระดับการออกเสียง แบ่งได้เป็น 3 หมู่นะคะนั่นคืออักษรสูง ก็มี 11 ตัวมีตัวอะไรบ้างเรียนดูนะคะ และที่คุณครูให้ท่องแต่ป.1 คือผีฝากถุง ถุงอย่าลืมว่ามีถอฐานอีกตัวนะคะ ข้าวอย่าลืมว่ามีขอขวด สารอันนี้3สอนะคะ ให้ฉันนะคะ แล้วมาดูหมวดหมู่อักษรกลางค่ะมีทั้งหมด9ตัวนะคะ ก็ประกอบไปด้วยกอไก่จอจานดอเด็ก ดอชดาตอประตักตอเต่าบไม้ปอปลาออ่างค่ะ ที่คุณครูมักจะให้ท่องตอนอยู่ป.1 ก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ สำหรับหมวดหมู่อักษรต่ำนะคะมีทั้งหมด24ตัว นั่นก็คือ ตัวที่ ไม่อยู่ในอักษรสูงตัวที่ไม่ได้อยู่ในอักษรกลางนะคะ แล้วอักษรต่ำเราก็แบ่งได้เป็นอักษรต่ำเดียวกับอักษรต่ำคู่ เรามาดูต่ำเดียวนะคะ อักษรต่ำเดียวก็คือตัวอักษรที่ไม่มีเสียงคู่นะคะ ไม่มีเสียงคู่แต่ถ้าเป็นอักษรต่ำคู่จะมีเสียงไปคู่กับอักษรสูงนะคะ ดูกันนะคะ ก็มี อักษรต่ำ เดียวค่ะงองูยอหญิงนอหนูยอยักษ์นอเนนรอเรือวอแหวนมอม้ารอจุฬาและลอลิงค่ะ ถ้าจะท่องกันนะคะ งูใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก ค่ะสำหรับตำ คู่ นะคะก็จะมีพอพาน พอสำเภาคอควายคอคนคอระฆังฟอฟันทอทหารทอธงทนามันโททอผู้เฒ่าซอโซ่ชอช้างชอเชอและหอนกฮูกนะคะ ถ้าจะให้จำก็คือพ่อค้าฟันทอง นะคะ ซื้อช้างห่อ จะมีด้วยกันทั้งหมด24ตัวและแยกเป็นต่ำเดี่ยวต่ำคู่นะคะ มาดูเรื่องของ วรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์คือเครื่องหมายที่กำหนดเสียงสูงต่ำของพยางค์หรือคำนะคะจะมีด้วยกัน4รูปแล้วก็จะมีเสียง5เสียงค่ะ มาดูรูปวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์จะมีรูปแล้วก็มีเสียง รูป4รูป ได้แก่ รูปวรรณยุกต์เอก รูปวรรณยุกต์โท รูปวรรณยุกต์ตรี รูปวรรณยุกต์จัตวาค่ะ สำหรับเสียงของวรรณยุกต์นั้นมีทั้งหมด5เสียงนะคะนั่นคือเสียงสามัญ เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาค่ะ ค่ะรูปวรรณยุกต์นะคะที่ คุณครูนำเสนอตรงนี้เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้รู้จักคำ ว่าคำใดบ้างที่มีรูปวรรณยุกต์เอก อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับเสียงนะคะในเรื่องของรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์เอกคุณครูให้มามีคำว่าทัว เมื่อ เรื่อง ปันเข่านะคะ ส่วนคำที่มีรูปวรรณยุกต์โท คำว่าถ้ำ คำว่าปั้น แห้ง หน้าร้าย ส่วน รูปวรรณยุกต์ตรีนะคะมีคำอะไรบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นคำที่ เป็นคำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศนะคะ อาจจะมีอย่างคำเนี้ย เป็นคำทับศัพท์ของภาษาจีนคำนี้เช่นกันนะคะอันนี้ก็จะทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ส่วนรูปวรรณยุกต์ไม้จัตวา ก็มีดังนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะ เป็นอักษรกลางนะคะ มาดูเสียงของวรรณยุกต์บ้างอย่าลืมว่า เสียงของวรรณยุกต์นั้นนะคะจะมีเสียงสูงหรือต่ำอ้าวขออภัยค่ะพิมพ์ผิด พอพิมพ์ผิดปุ๊บลบไม่ได้แล้วมาแล้วค่ะนะคะ เสียงวรรณยุกต์หมายถึงเสียงสูงหรือเสียงต่ำ ตามอักษรสามหมู่นะคะ นั่นแล้วแต่เลย นะคะนั่นคืออักษรสามหมู่มีอะไรบ้างคะ อักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะเสียงของวรรณยุกต์มี5เสียงค่ะ คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียง จัตวา มาดูกันนะคะว่าคำใดบ้างที่อยู่เสียงอะไร คำว่าแพนะคะออกเสียงสามัญคำว่าผักกาด เสียงเอกนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะแต่เสียงเอกนะ นะคะเสียงโทคำว่ากล้วยทอด เสียงตรีพรุ ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เสียงตรีนะคะสงสัยไหม ถ้าสงสัยเดี๋ยวก็ต้องไปศึกษากันต่อค่ะ เสียงจัตวาค่ะขนมหวานนักเรียนคะไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ทำไมจึงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ทำไมเป็นเสียงตรี ไม่มีรูปวรรณยุกต์ทำไมเป็นเสียงเอก เรามา ผันอักษรกัน ผันอักษรคือผันพยัญชนะนะคะ การผันอักษรคือการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะ ให้สูงต่ำไปตามวรรณยุกต์ นั่นคือตัวรูปวรรณยุกต์ที่กำกับอยู่บนพยัญชนะนะคะ ซึ่งจะต้องสัมพันธ์กับอักษรสามหมู่ อักษรสามหมู่ก็คืออักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ เรามาดูหลักการผันเสียงวรรณยุกต์ค่ะ อักษรกลาง อันนี้เสียงยาวนะคะ เป็นสระเสียงยาว ก็ตามเสียงเลยค่ะ เสียงสามัญก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงตรีรูปตรี เสียงจัตวารูปจัตวาค่ะ แต่ถ้าเป็นคำตายนักเรียนคะคำตายคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น นะคะสระอะเป็นคำเสียงสั้น สระอียาว สระอะ สระอานะคะสระอีสั้น สระอียาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เสียงสั้นอีกก็คือสระอำสระไอสองสระไอเลยนะคะ แล้วก็สระเอา นะคะนอกนั้นก็จะเป็น ที่มันเป็นคำคู่คำสระเอียสระเอียสระเอียสั้นสระเอียยาวอย่างเงี้ยค่ะ มาดูนะคะเสียงสั้นของอักษรกลาง คำว่ากะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่ใช่เสียงสามัญนะคะ จะเป็นเสียงเอก แล้วก็รูปวรรณยุกต์โทเสียงโท รูปวรรณยุกต์ตรีเสียงตรี รูปวรรณยุกต์จัตวาเสียงจัตวา อันนี้ต้องจำนะคะ ถ้าเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มาดูอักษรสูง ถ้าเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ ก็ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงจัตวา เวลาที่จะเทียบเสียงนะคะนักเรียนคะ ส่วนใหญ่เราจะไปเทียบกับอักษรกลางนะคะ ขากา เห็นไหมคะเสียงเดียวกัน เพราะฉะนั้น ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เสียงจัตวา ขาไม่เอกขา ขากา นะคะ ก็อยู่ในเสียงเอก รูปเอกเสียงเอกคำว่าค่าก็รูปโทเสียงโท แต่ อักษรสูงที่เป็นเสียงสั้นล่ะคะ มีรูปวรรณยุกต์เพียงรูปเดียวนะคะ คือวรรณยุกต์โทเท่านั้น แล้วมีสองเสียงค่ะ คือเสียงเอกกับเสียงโท นะคะ ขออักขะ ออกเสียงเอกนะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ จากที่ เราเรียนในเรื่องของการผันเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะ ที่เราบอกว่าทำไมมันจึง ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์หรือจะมีรูปวรรณยุกต์ก็ตาม มันขึ้นอยู่กับหมวดหมู่ของอักษรด้วยค่ะ นะคะถ้าเป็นอักษรกลาง นะคะถ้าเป็นเสียงยาวก็ มีรูปวรรณยุกต์ครบ4รูป เสียงครบ5เสียงแต่ถ้าเป็น คำตายล่ะคะ คือคำที่มันเป็นเสียงสั้นนะคะก็จะมีรูปวรรณยุกต์เพียง3รูปเท่านั้นนะคะแต่เสียงมี4เสียง อักษรสูงเช่นกัน ผสมด้วยสระเสียงยาว นะคะจะมีรูปวรรณยุกต์สองรูป แต่เสียง3เสียงพื้นฐานของเสียงจะเป็นเสียงจัตวาเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็น ผสมกับสระเสียงสั้น มีรูปวรรณยุกต์เพียงรูปเดียวนะคะ คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียงเอก รูปวรรณยุกต์โทจะเป็นเสียงโท อันนี้นะคะ มาดูอักษรต่ำ ถ้าผสมกับสระเสียงยาว จะมีรูปวรรณยุกต์2รูปคือเอกกับโท เสียงจะมี3เสียงค่ะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงสามัญ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรีสลับกันนะคะ สลับกันนะ และถ้าเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นสระเสียงสั้นนะคะจะมีรูปวรรณยุกต์ได้เพียง2รูป มีเสียง3เสียง นะคะ คือคำว่าคออะ คะเห็นไหมคะไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงตรี รูปวรรณยุกต์เอกเสียงโทแต่ รูปวรรณยุกต์จัตวาเป็นเสียงจัตวาแต่จะไม่มีนะคะ จะมีแค่ รูปวรรณยุกต์เอกกับไม่มีรูปวรรณยุกต์เท่านั้นนะคะ ถ้า ผสมกับสระ เสียงยาวนะคะแต่ มีพยัญชนะตัวสะกดเป็น สระเป็นตัวสะกดเสียงสั้น นะคะ โดยเด็กหญิงแม่กดเสียงสั้นนะคะคออาดอคาดเห็นไหมคะ ก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะกลายเป็นเสียงอะไรคะ เสียงโทค่ะคาด นะคะ รูปวรรณยุกต์โทเสียงตรีไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเป็นเสียง จัตวาซึ่งที่ผันยากที่สุดนะคะนั่นคือ อักษรต่ำค่ะ นะคะ จะผันยากที่สุดเลยนะคะแต่ถ้าเป็นการผันอักษรต่ำที่เป็น สระเสียงยาว ก็จำได้อย่างเดียวเลยค่ะ รูปเอกเสียง รูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีนะไม่มีรูปก็คือเป็นเสียงสามัญ นะคะ เราลองมา ผัน อักษรกลางกันบ้างนะคะอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวเราได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ อักษรกลางนี่จะง่ายสุดนะคะ ก็จะมีรูปวรรณยุกต์ได้ครบ4รูปมีเสียงครบ4เสียงค่ะ นะคะ นักเรียนลองไปฝึกนะคะในแบบฝึกอ่านวรรณยุกต์นะคะผันวรรณยุกต์ให้คุณครูด้วยนะคะ อันนี้จะผันว่าอย่างไร นะคะ ถ้าอย่างไรแล้วเวลาที่นักเรียนอ่านผันมานะคะบันทึกเสียงตัวเองด้วยนะคะแล้วส่ง มาทางไลน์นะคะคุณครูจะได้ฟังนะคะให้ทุกคนนั้นได้อ่าน ได้ผันออกเสียงนักเรียนก็สะกดไปเลยค่ะกอากากาเอกากาโทกากาตรีกากาไม้จัตวากาอย่างเงี้ยค่ะ อักษรสูงเช่นกันค่ะอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวเราได้ศึกษาไปแล้วนะคะ รูปวรรณยุกต์เอกเสียงเอกรูปวรรณยุกต์โทเสียงโทแต่ถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์อย่าลืมเลยค่ะนั่นคือพื้นฐานของเสียงนะคะเป็นเสียงจัตวา ขา ขาข้า ผา ผ่าผ้า แล้วนักเรียนก็บันทึกเสียงนะคะผันอักษรให้คุณครูทีนะคะมีอยู่แค่4คำเองนะคะ ลองผันมาให้คุณครูฟังหน่อยนะคะ มาดูอักษรต่ำ ซึ่ง เป็น หมวดหมู่ที่เราค่อนข้างจะ ยุ่งยากและก็สับสนทีเดียวแต่ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆใจเย็นๆนะคะในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ตรงนี้นะคะ อักษรต่ำเราแบ่งเป็นต่ำคู่กับต่ำเดียวเห็นไหมคะ มาดูต่ำคู่นะคะนั่นคือ คอควายก็ไปคู่กับขอไข่ ถ้าอักษรต่ำคู่นะคะ มันจะต้องไปมีเสียงคู่กับอักษรสูงนะคะ คอขออย่างเงี้ยค่ะ นะ มีด้วยกันทั้งหมด14ตัวเนาะก็ได้บอกไปแล้วว่าท่องอย่างไร เปิดกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะต่ำเดียวค่ะมีอยู่10ตัวนะคะ ตรงนี้ มาดูค่ะคุณครูยกตัวอย่างนะคะ อย่าลืมว่าอักษรต่ำนะคะจะมีพื้นฐานเสียงเป็นเสียงสามัญ และเวลาผันนะคะ จะผันด้วยวรรณยุกต์เอกกับวรรณยุกต์โท สำหรับเสียง ถ้าเสียงนะคะ วรรณยุกต์เอกจะเป็นเสียงอะไรคะ เสียงโท นะคะ ถ้าวรรณยุกต์โทจะเป็นเสียงตรีค่ะดูนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้ คาคำว่าคาไม่มีรูปวรรณยุกต์เป็นเสียงสามัญค่ะ เราไปเทียบกับอักษรกลางก็ได้คากาเห็นไหมคะ คาไม่เอกค่าค่าก้าก็เสียงโทเห็นไหมคะรูปวรรณยุกต์เอกเสียงโทค้ารูปวรรณยุกต์โทเสียงตรีนะคะ นี่ ไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงสามัญ นีไม่เอกนี่ นีไม่โทนี้ รูปวรรณยุกต์เอกเสียงโทรูปวรรณยุกต์โทเสียงตรี แล้วนักเรียนก็มา ฝึกอ่านผันคำให้ครูด้วยนะคะโดยการบันทึกเสียง นะคะแล้วก็ส่งมาทางไลน์นะคะ ครูจะได้ฟังว่านักเรียนนั้นออกเสียงได้ถูกไหมค่อยๆค่อยๆออกเสียงไปนะคะนักเรียนค่อยๆฝึกออกเสียง ช้าๆค่ะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนเลย หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาตัวนี้แล้วนะคะ คุณครู อยากให้นักเรียนไปทบทวนในหนังสือเรียนนะคะในหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน ภาษาไทยนะคะหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยในช่วงนี้เรายังต้องเรียนในเรื่องของหลักภาษาและการใช้ภาษากันก่อนนะคะเรายังไม่เรียนภาษาพาที นะคะซึ่งเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของการออกเสียง ไม่ว่าจะเป็นวรรณยุกต์ นะคะการออกเสียงคำการผันวรรณยุกต์ตรงนี้เราก็ต้องแม่นนะคะ ค่ะให้นักเรียนกลับไปศึกษาทบทวนดูนะคะหรือถ้าไม่เข้าใจ นักเรียนก็เปิดคลิปวิดีโอดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันแล้วนะคะ นักเรียนมาทำใบงานค่ะใบงานใบที่1นะคะ ก็ มีอยู่2ข้อนะคะให้นักเรียนเลือกคำในวงเล็บเติมในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วอ่านประโยคนั่นคือ นักเรียนต้องอ่านด้วยนะคะ ว่านักเรียนจะเติมคำไหนคุณครูจะมีคำให้อยู่ท้ายประโยค เลือกคำมาเติมค่ะ นะคะมีด้วยกันทั้งหมด4ข้อ สำหรับข้อที่2ค่ะให้นักเรียนทำบันทึกสรุปความเข้าใจตามหัวข้อดังนี้ สรุปความเข้าใจนะคะของเรื่องวรรณยุกต์ ทำเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ค่ะ นะคะแล้วก็แผนภูมิรูปภาพการผันอักษรนะคะ ให้นักเรียนทำในใบงานที่1ค่ะ ใบงานที่2นะคะใบงานที่2เป็นแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด นะคะ อันนี้คำสั่งก็คือให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยวงกลมรอบตัวเลขแล้วระบายให้เต็มวงนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด10ข้อ นักเรียนคะใบงานทั้งหมด นะคะจะเป็นคะแนน เป็นคะแนนมิดเทอมก็คือเป็นคะแนนเก็บระหว่างเรียน แล้วก็หลังจากนั้นคะแนนสอบ เดี๋ยวเราค่อย มี มีแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทดสอบกัน เราก็คงต้องเรียนทางออนไลน์อย่างนี้แหละค่ะนักเรียนนะคะ ก็ไม่ยากอะไร นักเรียนสามารถ ไป เปิดหนังสือค้นคว้าดูได้นะคะ ถ้าสงสัยว่าในข้อนี้ทำอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็อยากให้นักเรียนนั้นสนุกกับการ ศึกษานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ นะคะ แต่ มันก็เป็นภาษาประจำ ประเทศเป็นภาษาของเราเองนะคะ เราต้องค่อยๆศึกษากันไปนะคะ หลังจากนั้น นักเรียนต้องไปทบทวน นะคะ อ่านให้เยอะ แล้วก็ฝึกเขียนให้มาก นักเรียนจะเขียนอะไร นะคะ เขียนคำให้มันถูกต้อง ลายมือจะต้องเป็นอย่างไรนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนทาง คลิปวิดีโออย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ควรที่จะต้องฝึกการเขียนไปด้วยนะคะ ก็ต้องทำ หลังจากที่เสร็จภาระงานแล้วนะคะ อย่าลืม ช่วยเหลืองานผู้ปกครองนะคะ ช่วยเหลืองานผู้ปกครอง นะคะ แล้วก็รักษาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีค่ะ รับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ การนอนควรจะนอนการนอนพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ